กิ่งทองใบหยก โสดเก้าเดือนพาเจอพ่อ บ้านหรูปราบยุทธพิชัย เชียร์สุดตัว เดินเท้าช่วยลูก กว่าจะได้คู่เบลล่า หมดน้ำตาเป็นปี๊บ ถูกจับตามองอีกครั้ง สำหรับชื่อของกองทัพพีค ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของนักแสดงคนดัง ปราบยุทธพิชัย ที่ตามรอยคุณพ่อเข้าสู่วงการบันเทิง และขึ้นแท่นพระเอกช่องสามอีกหนึ่งคน ซึ่งประเด็นที่ถูกโฟกัสนั้น ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่แต่เป็นเรื่องเดิมที่หลายคนจับตาถึงความสัมพันธ์ของกองทัพพีคและเบลล่าราณี นางเอกสาวรุ่นพี่ โดยประเด็นที่เบลล่าและกองทัพพีคถูกจับผิดภาพเข้าวัดทำบุญนั้น ในเพจใบ้ข่าวบันเทิงชื่อดัง ก็มีการพูดคุยโยงกันไปต่างๆนานา พร้อมหยิบภาพมาชี้จุดบอกกันเลยทีเดียว ขณะที่ทั้งสองคนบันเทิงยังไม่ออกมาเคลื่อนไหว หรือพูดอะไรกับประเด็นดังกล่าวที่เกิดขึ้นมีเพียงความคิดเห็นของชาวเน็ตที่ออกมาพูดถึงว่า ถ้าหากสองคนจะศึกษาดูใจกัน ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดี เบลล่าก็สวยเก่ง พีคแม้อายุยังน้อย แต่ก็เป็นหนุ่มหล่อดีกรีพระเอก แถมดูไลฟ์สไตล์ยังใกล้เคียงกันอีกด้วย เบลล่าราณี และกองทัพพีคก็ได้แต่ยิ้มแย้มอย่างมีความสุข ไม่ได้เอ่ยปากปฏิเสธว่าไม่จริงแต่อย่างใด แต่ก็ไม่ได้ฟันธงว่าทั้งคู่กำลังศึกษาดูใจกันตามเรื่องเมาส์ แต่เพราะท่าทางก็ทำให้หลายคนอมยิ้มกันแล้วจ้า และทางด้านหนุ่มกองทัพพีค พระเอกน้องใหม่ไฟแรงของช่องสาม ที่โกยใจแฟนๆด้วยผลงานละครเรื่องแรกในชีวิต ที่ได้ประกบนางเอกรุ่นพี่อย่างสาวเบลล่า จนเกิดเป็นกระแสเชียร์ให้ทั้งคู่ได้รักกันนอกจอจริงๆ ซึ่งกว่าที่จะมาถึงจุดนี้ กองทัพพีคต่างก็ทุ่มเทฝึกฝนในการแสดงอย่างหนัก โดยมีคุณพ่อ ปราบยุทธพิชัย นักแสดงรุ่นใหญ่คอยส่งเสริมและเป็นกำลังใจให้อยู่เสมอ พีคเผยว่า คุณพ่อปราบยุทธพิชัยเคยสอนกฎของการเป็นนักแสดงว่า การเป็นนักแสดงจะมีกฎที่สำคัญที่สุดก็คือ ตรงต่อเวลา ข้อนี้เป็นอะไรที่สำคัญที่สุดสำหรับนักแสดง หรือไม่ว่าจะอาชีพไหนก็แล้วแต่ ต่อไปก็คือ การฝึกทำการบ้าน จำบทให้ได้ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่สุดสำหรับนักแสดงอีกข้อหนึ่งที่ต้องมีคือความอดทน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราต้องสู้ อันนี้คือสิ่งที่คุณพ่อพูดมาตลอด สุดท้ายคือต้องทำความเคารพทุกคน เรียกได้ว่าต้องขอปรบมือให้กับคุณพ่อปราบยุทธพิชัยจริงๆ ที่คอยสอนกองทัพพีคให้โตมาเป็นนักแสดงหนุ่มคุณภาพดีได้ขนาดนี้ และเชื่อเลยค่ะ ว่าหากเรื่องของความรักของลูกชายอย่างหนุ่มพีคและสาวเบลล่าจะเป็นไปในทิศทางไหน คนเป็นพ่อต้องสนับสนุนและไฟเขียวเต็มที่แน่ๆ เพราะตอนนี้เองทางด้านสาวเบลล่าก็โสดสวยมากว่าเก้าเดือนแล้ว และลูกชายเองก็ยังไม่มีใคร หากทั้งคู่ได้ศึกษาดูใจกัน คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร และยังมีแฟนๆที่คอยเชียร์สนับสนุนจำนวนมากเลยค่ะ